สวัสดีค่ะทุกคน พี่นิกกี้ farmpordeecactus นะคะ วันนี้พี่นิกกี้จะพามาดูนะคะ ตัวเจ้า ซูเปอร์กอซิลล่าแล้วก็กอซิลล่านะคะ อีกเป็นอีกล็อตหนึ่งนะคะ ที่สวน farmpordeecactus ของเรานะคะ คือพี่นิกกี้อะค่ะ ได้รับ inbox ทุกๆช่องทางที่ลูกค้าสามารถติดต่ออ่า farmpordeecactus มาได้นะคะ เขาก็จะติดต่อมาทุกช่องทางเลยค่ะ แต่คำถามที่พี่นิกกี้เจอซ้ำๆเดิมๆอะค่ะ ก็คืออ่าทาบทามนะคะ ขอ Godzilla นะคะ สิ่งที่จะเจอประจำก็คือขอ Godzilla ต้นเล็กๆ ราคาเบาๆค่ะ ก็คือแบบขอหรือไม่ก็ขอคอชชูด่างต้นเล็กๆ ราคาเบาๆ ขอ Godzilla ด่างต้นเล็กๆ ราคาเบาๆนะคะ คือแรกๆเนี่ยพี่นิกกี้ก็จะพยายามตอบคำถามนะคะ แต่พอเราตอบคำถามไปสักแบบร้อยครั้งสองร้อยครั้งเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะกับลูกค้าหรือว่าผู้นักสะสมกลุ่มนี้ค่ะ โดยส่วนใหญ่อะค่ะ ที่นิกกี้แบบว่าได้มีการพูดคุยอะค่ะ คือเขายังไม่รู้จัก Godzilla คือเหมือนกับว่ายังไม่รู้จักไม้สายพันธุ์นี้ที่เป็น Godzilla อย่างแท้จริง วันนี้คลิปนี้นิกกี้ก็เลยจะมาอธิบายให้ทุกคนได้ฟังนะคะว่าทำไมไม้เล็กๆเนี่ยแล้วแบบราคาต้องถูกหรืออะไรยังไงแล้วมาหาไม้ถูกแต่คาดหวังว่าขอเล็กๆถูกๆสวยๆเนี่ยมันเป็นไปได้ไหม ก็เดี๋ยวนิกกี้จะอธิบายในคลิปนะคะ คืออันเนี้ยเป็น Godzilla แล้วก็ปลูกผสมกับฟรัมนะคะ แล้วก็จะมีอ่าตัวนี้เดี๋ยวนะ สีเหลืองๆนี่จะเป็นคอชชูนะคะ คือเราก็แบบเหมือนปัก แต่เดี๋ยวจะแยกพอร์ตละค่ะ เพราะว่าฟรัมเขาจะโตเร็วกว่า Godzilla แต่ว่าจะเอามาให้ทุกคนได้เห็นหน้าไม้ ว่าที่ขอราคาเบาๆ ต้นเล็กๆ หน้าไม้สวยๆเนี่ย มันไม่มีความเป็นไปได้ แล้วก็เราทั้งสวนเราก็ไม่ได้การันตีว่า อืม เขาเรียกอะไรดีล่ะ ว่ามันจะสวยหรือไม่สวยค่ะ คือทุกคนคาดหวังว่าขอต้นเล็กด้วย ขอสวยด้วย คือต้องบอกว่า Godzilla เนี่ย พอมันโตมาประมาณนี้ค่ะ มันก็จะเห็นแล้วว่าทุกคนจะเห็นไหม เดี๋ยวจะซูมให้ดู อ่า คือเอาต้นไหนดี มันจะไปซูมต้นไหน อ่ะ ตรงนี้ละกัน นี่คือต้นน้องต้นเล็กมากนะคะ เทียบกับปอสิบ เห็นไหม กับนิ้วนิกกี้ คือมันจะมีหูดขึ้นนิดหน่อย texture หน้าใบขึ้นนิดหน่อยก็จริง แต่เราอะยังแบบว่าไม่สามารถที่จะเดาอะไรมันได้ว่า หูดมันจะเต็มหลังใบไหม มันจะฟอร์มสวยไหม หรืออะไรยังไงเลยค่ะ รู้แค่ว่า มันเป็นลูก Godzilla จะเป็น super god ไหม ก็ยังไม่รู้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างของนิกกี้เองอะนิกกี้ต้องเลี้ยงจน จนมันได้ไซส์จนไม้มันออกหน้าก่อนนะคะทุกคน แล้วทีเนี้ย อ่ากล้องไม่โฟกัสแล้ว แล้วทีเนี้ยค่ะ เราถึงจะแบบว่า ทำไมกล้องกล้องไม่โฟกัสไม้ไม้เราเดี๋ยวนะคะ อ้าวทำไมแป๊บนึงนะทุกคน โอเคกลับมาแล้ว แล้วทีเนี้ยนิกกี้ถึงจะ เอามาแบ่ง นั่นนะคะเป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไม เวลามีคนเข้ามาสอบถามว่า ขอต้นเล็กๆ ขอราคาเบาๆ ขอหน้าไม้สวยๆอ่ะ ช่วงหลังมาเนี่ยนิกกี้ก็จะไม่ได้ตอบคำถามนี้แล้วนะคะ ก็จะใช้คลิปนี้ในการตอบคำถามเลยว่า ไม้ที่เห็นนิกกี้ถ่ายรูปสวยๆ แล้วก็ลงเพจหรือว่าลง Instagram เนี่ย คือมันเป็นไม้คัดฟอร์ม ไม้คัดฟอร์มเนี่ยเราก็จะ แบ่งอีกเกรดราคาหนึ่งนะคะ คือมันก็คือตัวคัดน่ะ มันอาจจะคัดจากหนึ่งร้อยต้นได้แค่ต้นเดียวหรือ หนึ่งพัน ต้นได้แค่ต้นเดียวนะคะ คือทุกคนอย่าไปคิดว่าแบบ นิกกี้อ่ะเพาะไม้แบบร้อยต้นแล้วนิกกี้ขายได้ราคานั้นร้อยต้นมันเป็นไปไม่ได้นะคะ คือไม้อ่ะเราก็ต้องเอามาคัด เพราะไม้อ่ะมันมีธรรมชาติของมันค่ะว่า ต้นหนึ่งมันจะสวยแบบไหนเนี่ยค่ะ ทุกคนดู ดูอ่ะ อันนี้ไม่ดีนะนิกกี้ว่าแบบเดี๋ยวเอาออกจากไอ้นี่ดีกว่า แล้วก็ให้ทุกคนได้ดูแบบนี้จะง่ายกว่า ขอโทษนะคะ ถ้าใครตาลายแป๊บนึง ทุกคนดู ทุกคนดู Godzilla แต่ละต้นนะคะ มันไม่เหมือนกันเลยเนี่ย อย่างต้นเนี้ยไม่ออกก๊อตเลย ออกอะไรก็ไม่รู้ เห็นไหมคะ อย่างต้นนี้ก็ยังเล็กมาก ดู ดูไม่ออกเลย คือ คือเหมือนกับว่า อายุเท่ากันเพาะมาด้วยกัน แต่ก็ยังไม่สวย เห็นไหมคะ เนี่ยคือโอเคขูดออกแล้วแต่เราไม่รู้ว่าใบใหม่ๆที่มันจะขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะไหนอย่างต้นเนี้ยต้นเนี้ยเหมือนจะดูใหญ่ เลี้ยงไปเลี้ยงมาอีกครึ่งปีผ่านไปต้นนี้อาจจะใหญ่กว่าก็ได้พอแยกกระถางต้นนี้ดีดเลยเพราะบางทีอะไม้เลี้ยงรวมกันนะบางทีมันแย่งอาหารกันต้นไหนรากดีรากรากเดินเร็วกว่านะคะ รากดึงน้ำเข้าต้นได้ดีกว่าสมบูรณ์กว่าเขาก็จะโตเร็วกว่า แต่พอเราแยกแยกไปปลูกกระถางเดียวแล้วเนี่ย ตอนนี้ล่ะค่ะบางบางต้นนะคะตอนเด็กอะ โตกว่าเขาแบบพอตอนเจอต้นเล็กๆพวกเนี้ยทิ้งหนีห่างเลยเพราะว่ามันมีแบบความใหญ่ของมันอยู่นะคะ เนี่ยค่ะอย่างเงี้ยสีก็จะแบบเข้มเข้ม เข้มมากใช้คำว่าเข้มแบบเข้มไปเลย เข้มมากๆเห็นไหมคะ แต่นี่เดี๋ยวนิกกี้ก็จะรื้อเดี๋ยววันไหนรื้อเดี๋ยวนิกกี้จะมาทำคลิปให้ดูโขดว่าเอ้ย ก็อดซิลล่าที่มันหมกอยู่ในเนี้ย โขดมันหน้าตาเป็นยังไงดำๆพวกเนี้ย นะคะ นั่นนะคะเป็นเหตุผลหนึ่งว่า คือเราไม่รู้จะแบ่งเขาเรียกอะไรเงี้ยแบ่งราคาเบาๆสวยๆหน้าไม้สวยๆต้นเล็กๆยังไงคือถ้าจะแบ่งออกไปเนี่ยหรือว่าต้นที่แบบเล็กเลยแล้วสวยเลยเนี่ยจะให้เราแบบ ราคาเบาๆอ่ะนิกกี้ก็ทำไม่ได้อยู่ดีและที่สำคัญก็คือ อ่าถ้าไม่ใช่คนที่อ่าเลี้ยงไม้มาก่อนหรือไม้กลุ่มอื่นมาก่อนหรือปลูกต้นไม้มาก่อนเนี่ยอ่าการเลี้ยงไม้กลุ่มนี้ที่เป็นไม้เล็กก็ค่อนข้างที่จะ มีความละเอียดอ่อนนะคะแล้วก็ยากอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะคะเนี่ยอย่างเนี้ยค่ะเนี่ยเหี่ยวเห็นไหมคะ เหี่ยวแต่ก็คือโขดข้างในไม่เป็นไรหรอกค่ะแล้วก็ด้วยความที่ติดก๊อตเยอะเขาก็จะแบบสีเข้มเข้มมากๆเนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบเข้มกว่าเพื่อนนะคะ เข้มไปเลยเนี่ยค่ะอันนี้ก็อันนี้ก็ใบใบเริ่มมาอันนี้ก็เริ่มใหญ่แต่สีไม่ได้เข้มเหมือนกลุ่ม กลุ่มพวกนี้นะคะ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวให้ดูอีกพอร์ตหนึ่ง อันนี้จะโตขึ้นมาหน่อยหนึ่งห่างกัน หลักเดือนนะคะเนี่ยค่ะ พวกนี้ก็จะเป็นก๊อตที่โตขึ้นมาหน่อยหนึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวจะต้องแยกเหมือนกันเพราะว่าชำปักชำรวมกันไว้ดำนารวมกันไว้ คนเข้าใจนิกกี้เนาะว่าบางทีอ่ะทักมาขอไม้เล็กๆคือถ้าคุณจะซื้อไม้เล็กอ่ะคือหนึ่ง คือคุณต้องมั่นใจว่าเฮ้ยเราเลี้ยงได้นะเพราะว่าไม้เล็กอะเลี้ยงยากไม้เล็กอะเหมือนเด็กน้อยค่ะ คือมันก็จะแบบ คือต้องดูแลประคบประหงมนิดนึงนะคะแต่ถ้าไม้แบบสี่ปีอัพขึ้นมาแล้วเนี่ยหน้าใบชัดเจนเห็นใบชัดเจนแล้วก็ อ่าไม่ต้องไม่ต้องที่จะดูแลอะไรมากมายนะคะ ก็ เนี่ยค่ะให้ดูแบบเนี่ยอย่างต้นนี้ก็ต้นนี้ก็ใบใหญ่ ไหมคะ ต้นนี้ก็เริ่มชักใบใหญ่แล้ว แต่ประเด็นก็คือ เหตุผลที่ใหญ่ ก็คือมันอยู่ขอบขอบ คืออยู่ขอบขอบค่ะ มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าว่าแบบ เอ้ย มันก็ไอ้นี่เลยนะ บางทีแบบ อย่างที่บอกว่าต้นไหนรากเดินดีก็จะใหญ่ เพราะว่าเขาอยู่รวมกัน เดี๋ยวจะไปวัดตอนแยกอีกทีนึงว่า ใครจะโอเคยังไงเนี่ย อย่างต้นนี้ก็ดูแบบใบใหญ่ แต่ก็จะดูใบเยอะนิดนึง อย่างถ้าเป็นนิกกี้อะ นิกกี้จะชอบแบบฟอร์มแบบเนี้ย เนี่ยเนี่ย ฟอร์มแบบเล็กๆอย่างเงี้ย ใบน้อยๆแบบเนี้ย นี่นี่นี่อย่างเงี้ย มันก็จะพอคัดได้ เนี่ย ยังไม่ค่อยออกอย่างเงี้ย เนี่ย แต่ใบน้อยเนี่ย ใบยิงยาวมาก่อน ยาวใหญ่ แล้วก็ใบน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย เนี่ย ใบน้อยๆอย่างเงี้ย จะแบบ จะชอบนะคะ เนี่ย อย่างเงี้ย อันนี้ก็ ก็ได้อยู่ ใหญ่เลยนะคะ แต่อันนี้ก็อย่างที่บอกไม่รู้ว่าใหญ่ เพราะว่าอยู่ อยู่ริมด้วยหรือเปล่า ก็นิกกี้ตอบคำถามประมาณนี้นะคะ ทุกคน หวังว่าจะเข้าใจเนาะว่าไม้เล็กอ่ะ มัน มันยังไม่เห็นหน้าเนาะ เราก็ ต้องแบบ คนที่เชื่อใจกันเท่านั้นถึงจะ รับ รับกันได้ แต่ถ้า ขอเล็กด้วย ขอสวยด้วย ขอราคาเบาด้วย ก็คือต้องบอกก่อนนะว่าเราไม่การันตี เราแบบเราการันตีให้ไม่ได้จริงๆนะตรงนั้นนะคะ ฟาร์มที่ใส่มานี่คือเป็นฟาร์มด่างนะคะ ทุกคนที่แบบ แต่ตอนนี้เดี๋ยว เดี๋ยวจะต้องแยกแล้ว เพราะว่าฟาร์มเริ่มเบียดเขานะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคน อ่า ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็เหมือนแบบเออ ได้ดูก๊อส ซุปเปอร์ก๊อส <laughs> ในบอร์ดเล็กๆของนิกกี้เนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ